วันนี้บทที่ 3 ก็คือการตอบสนองของท่านต่อพระเจ้า ในกิจการบทที่ 20 ข้อ 17 ถึง 21 เนี่ยนะคะ ในพระธรรมกิจการเนี่ยใครเป็นคนเขียนคะ
โอ้ หลายคนครับ
ไม่
และ
หมอลูกาเขียน
หมอลูกา เพราะว่า
นอกจากลูกาแล้วก็กิจการบางคนเข้าใจผิดนึกว่าเป็นเปาโลไม่ใช่เป็นหมอ
บันทึก อาจารย์เปาโล
หมอลูกา
ลูกา
มาช่วง
เขียนถึงใคร เขียนถึงเทโอฟิลัส และทุกคนที่รักพระเจ้า เทโอฟิลัสคือใคร อาจจะเป็นขุนนางนะ พระคัมภีร์ไม่ได้บอกชัดเจนในลูกาบทที่
กรีก
1 ข้อ 3 คุณไพโรจน์ลองอ่านก็ได้ ลูกาบทที่ 1 ข้อ 3
ลูกาบทที่
จะกล่าวถึงเทโอฟิลัส เทโอฟิลัส
บทที่ 1ข้อที่ 3
ใช่
เป็นตัวอย่างว่า ข้อที่สามใส่ตัวอย่าง
ใช่ค่ะ
บทที่ 1ข้อ 3 เหรอ
อาจารย์สวัสดีค่ะ ใช่
เหตุฉะนั้น เนื่องจากข้าพเจ้าเองได้สืบเสาะถ้วนถี่ตั้งแต่ต้นมา
นี่นะ
จึงเห็นดีด้วยที่จะเรียบเรียงเรื่องตามลำดับเพื่อประโยชน์แก่ท่าน
สวัสดีค่ะ
ข้อเดียวเหรอ
ใช่คำว่าท่านเทโอฟิลัสก็คือเขาให้เกียรติไง
อืม
แสดงว่าเป็นคนชั้นสูง เ
น่าจะเป็นสมาชิกอะไรสักอย่าง
ป็นขุนนาง
สมาชิก
เป็นผู้สนับสนุนหมอลูกานั่นแหละ นะน่าจะสนับสนุนเกี่ยวกับพวกทางด้านการเงินหรือว่าอะไรเนี่ยแหละ
สปอนเซอร์
วัตถุประสงค์ก็คือในพระธรรมกิจการคือบันทึกการกำเนิดและการขยายคริสตจักรในสมัยแรกเนาะแล้วก็มี การเทลงมาของพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยนะการเคลื่อนของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในคริสตจักรต่างๆแสดงให้เห็นถึงการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ผ่านทางชีวิตของอัครทูตแล้วก็ผู้เชื่อนะคะ แล้วก็ยืนยันเกี่ยวกับเรื่องข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ แล้วเพราะฉะนั้นพระธรรมกิจการมีคือเรื่องราวของคริสตจักรที่เกิดขึ้นและเติบโตโดยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ โดยเริ่มต้นจากเยรูซาเล็มจนถึงโรมเพื่อประกาศว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของคนทั้งหลายนะและในกิจการบทที่ 20 ข้อ 17 ถึง 21 เนี่ย ในพระธรรมตอนนี้ได้กล่าวถึงว่าเปาโลเนี่ยได้เรียกพวกผู้นำเนี่ยเข้ามาผู้นำในเอเฟซัสเปาโลเนี่ยไม่ได้เข้าไปในเมืองเอเฟซัสนะ อยู่ข้างนอกก็คืออยู่ในแคว้นเอเชียน้อยก็คือประเทศตุรกีนะปัจจุบันนี้ก็คือเมืองอะไรอ่ะที่เราอ่านไปที่เมื่อกี้ เมืองมิเลทัส
มิเลทัสมิเล
มิเลทัส
ใช่
ทัส
มิเลทัสมันอยู่ข้างๆนั่นแหละมันอยู่ข้างๆของเอเฟซัสนั่นแหละเปาโลไม่ได้เข้าไปแต่ว่าเพราะว่ามันเกิดเรื่องวุ่นวายไง วุ่นวายเกิดขึ้นในที่นั่นจริงๆอ่ะเปาโลไปทำภารกิจที่นั่นอ่ะคือประกาศข่าวประเสริฐหรือว่าไปรับใช้ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าไปวางรากฐานที่เอเฟซัสนะประมาณ3ปีแล้วนะแล้วตอนนี้มันเป็นคำอำลาที่อาจารย์เปาโลเนี่ย จะจากไปแล้วนะก็เขาก็เลยเรียกพวกผู้นำอาวุโสต่างๆเนี่ยเข้ามา เพื่อที่จะบอกคำอำลาเนี่ยแหละแล้วก็กำชับเกี่ยวกับเรื่องคำสอนต่างๆที่เปาโลเนี่ยเป็นแบบอย่างตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเอเฟซัสบอกว่าดูข้าพเจ้าเป็นแบบอย่างนะในเรื่องของความถ่อมใจ ในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าแล้วก็มีชีวิตที่เป็นแบบอย่าง ให้กับผู้เชื่อทุกคนเพราะฉะนั้นเขาก็กำชับเปาโลเนี่ยมีวัตถุประสงค์ก็คือว่าเลือกคนบางคนบางกลุ่มที่สามารถถ่ายทอดได้เพื่อที่เขานั้นจะไปส่งผ่านต่อแล้วคนต่างๆนั้นรับจากชีวิตของอาจารย์เปาโลเนี่ยคือความเป็นแบบอย่างเนี่ยไปถ่ายทอดให้คนที่ภายใต้ต่อ นะในคริสตจักรนั้นๆนี่คือวัตถุประสงค์เหมือนเป็นคำอำลาที่อาจารย์เปาโลเนี่ยเรียกคนต่างๆเหล่านั้นเข้ามาเพื่อให้เห็นเกิดการฟื้นฟูเกิดขึ้นนะในคริสตจักรนั้นๆเพราะว่ามันมีการต่อต้านมีการจลาจลอยู่เพราะมันมี คนเสียผลประโยชน์ไง ในเมืองเอเฟซัสเนี่ยมันเป็นเมืองท่าที่มันมีความเจริญรุ่งเรืองและมันก็มีวัฒนธรรมพวกรูปเคารพต่างๆด้วยใช่ไหมแล้วคนเปาโลเนี่ยไปทำภารกิจประกาศที่นั่นเนี่ยคนที่นั่นก็เชื่อนะ เชื่อแล้วก็มีจุดยืนที่ดีด้วยในการเชื่อพระเจ้าแต่ว่า มันจะมีคนบางกลุ่มที่เสียผลประโยชน์ไง จากเมื่อก่อนที่เขาอยู่ความมืดใช่ไหมเขากลายเป็นลูกของพระเจ้าแล้วเขาก็เอาจริงไงเอาจริงในการเดินติดตามพระเจ้านะคนเอเฟซัสอะมีความเชื่อที่ดีแต่ว่ามันมีคนบางกลุ่มที่เสียผลประโยชน์ มันก็เลยไม่พอใจ อาจารย์เปาโลเนี่ยแหละมันก็เกิดการจลาจลวุ่นวายเกิดขึ้น อาจารย์เปาโลก็เลยไม่ได้เข้าไปนะตรงนั้นแต่ว่าส่งตัวแทนมานะ เรา โอเค เราก็มาดูนะคะ การที่อาจารย์เปาโลเรียกผู้อาวุโสเนี่ย ในเมืองเอเฟซัสมาเนี่ยแสดงถึงความสำคัญของผู้นำฝ่ายจิตวิญญาณ ที่ต้องการดูแลฝูงแกะในข้อ 17 บอกว่าเปาโลจึงส่งคนจากเมืองมิเลทัสไปยังเมืองเอเฟซัสเพื่อเชิญบรรดาผู้ปกครองในคริสตจักรนั้นมา <coughs> ในพระธรรมกิจการบทที่ 27 17 ถึง 21 เนาะเรามาดู อธิบายกันแต่ละข้อแต่ละข้อนะในพารากราฟอ่ะ ก็บางครั้งที่เรา อ่านพระวจนะคำของพระเจ้าอ่ะเราดูตรงนี้เลยเราไม่ต้องไปคิดเองหรือว่าเอาเองว่าต้องเป็นอย่างนู้นต้องเป็นอย่างนี้บริบทว่ายังไงก็คือตามนั้นเลยนะแล้วเราก็ไปค้นคว้าเพิ่มเติมเอ๊ะชาวเมืองเอเฟซัสเป็นยังไงอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเมืองเนี้ยเป็นยังไงอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยเราพอเวลาเราสอนหรือว่าอะไรเนี้ยเราต้องไปค้นคว้าตรงนี้ด้วยมาเพิ่มเติมแล้วก็ต้องมี พระวจนะคำของพระเจ้ารับรองแล้วก็สนับสนุนด้วยไม่ได้สามารถที่กล่าวลอยๆได้ อันนั้นมันจะเป็นเหมือนความคิดของเราใส่เข้าไปในพระวจนะคำของพระเจ้านะเพราะฉะนั้นเราต้องให้พระวจนะคำของพระเจ้าเนี่ยบอกตัวมันเอง นะพระคำออกมาจากพระวจนะคำของพระเจ้าและการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยากจะตัด นะ อาจารย์เปาโลก็เรียกมา เพื่อเน้นย้ำให้ผู้นำต่างๆเนี่ย เห็นความสำคัญของการดูแลฝูงแกะ คำสอนต่างๆแล้วก็แบบอย่างที่อาจารย์เปาโลเนี่ยได้ ส่งต่อไปยังคริสตจักรต่างๆนะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นชีวิตของเราเนี่ยวันนี้เราถูกเลือกแล้วนะ ทุกคนในที่นี้ถูกเลือกแล้วนะเพราะว่าชั้นเนี้ย มาเรียนนะไม่ใช่ใครมานั่งเรียนก็ได้นะคะเพราะว่าถูกคัดเลือกมาจากคุณสมหวังเนาะคุณสมหวังแล้วก็อาจารย์จิตินะคะจะเป็นคนคัดเลือกมา ไม่ได้ใครจะเลือกมาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างสี่บอกว่าเอ้ยคนนี้ไหมแต่ก็ต้องผ่านทางอาจารย์กิติแล้วก็คุณสมหวังก่อนนะคะ คุณสมหวังนี่ก็เป็นหัวหน้าชั้นของคริสเตียนศึกษาค่ะนะคะก็นั่นแหละเขาก็จะเป็นร่วมตัดสินใจกับอาจารย์จิติว่าสมควรไหมเพราะว่าก็พิจารณาแล้วคนต่างๆเนี้ยต่อไปก็คือเตรียมไว้เพื่อที่จะสอน ต่อไปสอนคนต่อไปเพราะฉะนั้นชีวิตของเราเนี่ยต้องเป็นแบบอย่าง เหมือนที่อาจารย์เปาโลดำเนินชีวิตที่เป็นแบบอย่างด้วยเพราะฉะนั้น <coughs> เราเองอ่ะต้องระมัดระวังชีวิต ในการเป็นผู้นำอ่ะเราต้องระมัดระวังชีวิต มีสิ่งสามสิ่ง สามสิ่งที่จะทำให้เราหลงจากทางของพระเจ้าได้คือเรื่องอะไรไหมคะ หนึ่ง เงินทอง
อืม
เกียรติยศ สวัสดีค่ะเกียรติยศชื่อเสียงสามคือเรื่องเพศ ที่มารซาตานมันจะพยายามใช้สิ่งต่างๆล่อเพราะฉะนั้นในฐานะที่เรา เป็นคนที่พระเจ้าเรียกและเลือกเราไม่ใช่เฉพาะคนที่จะเป็นผู้นำเท่านั้นนะเราคริสเตียนทุกคนด้วย ที่ <coughs> เราต้องดำเนินชีวิตที่ถวายเกียรติพระเจ้าเพราะว่าร่างกายเราเป็นพระวิหารของพระเจ้าใช่ไหมชีวิตเราเนี่ยเป็นที่ทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นเราต้องดำเนินชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้านะคะ เรื่องเงิน ความโลภใช่ไหมคะ เราต้องระมัดระวัง เราต้องไม่นำตัวเองเข้าสู่การทดลอง คือบางคนเนี่ยไม่ใช่เงินของเรา แต่เข้าใกล้ มากขึ้นมากขึ้นทุกวันมันก็เกิดความโลภนะ ใช่ไหมวันไหนที่เราอ่อนแอวันนั้นแหละอย่าคิดว่าเราเข้มแข็งนะบางคนเฮ้ยวันนี้ฉันมีชีวิตกับพระเจ้าโอเคพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยฉันมีผลพระวิญญาณแต่วันหนึ่งที่คุณอ่อนแอแหละมารจะใช้จุดนั้นแหละ มารมันจ้องคุณอยู่ตลอดเวลา24ชั่วโมงใช่ไหมคะเที่ยวเสาะหาคนอ่อนแอที่กัดกินได้วันไหนที่คุณอ่อนแอฝ่ายจิตวิญญาณนั่นแหละมันจะตะครุบคุณ มันจะเล่นงานคุณทางความคิดของคุณสิ่งล่อลวงต่างๆที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเรื่องเงินทองทำไมผู้นำคริสตจักรบางคนใช่ไหมคะศิษยาภิบาลบางคนไม่แตะต้องเลยไม่เอาชื่อเข้าไปเลยถ้าเอาชื่อก็ต้องมีคนอื่นส่วนร่วม ป้องกันอะไรคะ การทดลอง ใช่ไหมคะเจอการทดลองที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเขาป้องกันไว้ใช่ไหมอย่าคิดว่าตัวเองเข้มแข็ง <laughs> ป้องกันไว้ดีกว่ามันพลาดได้ตลอดเวลาบอกแล้วมารซาตานมันทำงานตลอดเวลา นะแล้วตัวเราก็ไว้ใจเราไหม เราไม่สามารถไว้ใจใครได้เลยนะ แม้ตนคนในครอบครัวเราแม้แต่เพื่อนสนิทแม้แต่คนรอบข้างนอกจากพระเจ้าเท่านั้นที่มั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงมนุษย์ เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเพราะเป็นมนุษย์คนบาปมีความอ่อนแอเปลี่ยนแปลง อย่างตัวเองเนี่ย ก็ถูกคนที่เรียกว่าพี่บุญธรรมนะ
อืม
สนิทที่สุดนะ โอ้โหแบบการเงินนี่เปิดเผยโปร่งใสได้ตลอดเวลาเขาทำกับเราได้อะ เขาวางแผนโกงเรามาตั้งแต่แรกแล้วอะ แล้วเขาไม่บอกเราอะ คือโอ้โห คือเนี่ยแล้วใช้เรายังทาสเลยอะนี่เหรอน้องบุญธรรม พี่บุญธรรม
อืม
ใช้เรายังกระทาสเลยอะ ขนาดที่เราแบบเฝ้าไข้ตลอด24ชั่วโมงเราขึ้นไปพักแค่ประมาณ 10-20 นาทีโวยวายใหญ่เลยอะ
อืม
ให้เราลงมาดูแลคนไข้อะ ดูแล้วกันนะว่ามันขนาดไหนอะไว้ใจไม่ได้
อืม
แม้แต่ญาติพี่น้องเราเองไม่ได้ว่าอะไรนะคนที่เป็นมนุษย์คนบาปทุกคนไว้ใจไม่ได้นอกจากพระเจ้าเท่านั้นเอเมนไหมเอเมน สองคือเรื่องอะไรคะเกียรติยศ เนี่ยแหละต้องการอยากดีอยากเด่นอยากดังนะ บางคน ใช่ไหมคะโพสต์คลิปต่างๆเพื่อให้คนนั้นสนใจตัวเองใช่ไหม บางคนเรียกร้องทำสิ่งต่างๆให้ดูโดดเด่นเพื่อให้คนสนใจตัวเองเพราะฉะนั้นคนน่ะต้องการอยากให้คนอื่นเห็นคุณค่าตัวเองเพราะฉะนั้นการเห็นคุณค่าคนอื่นมายอมรับตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันแต่ว่าอย่าให้มันเกินไป จนกลายเป็นเราเป็นความเย่อหยิ่งขึ้นมาโอ้ยเราดีเราเด่นคนโอ้คนยกย่องเราเกียรติเราอันนี้ถึงสำคัญผู้นำจึงต้องมีความถ่อมใจไง ใช่ไหมคะเหมือนที่อาจารย์เปาโลบอกว่าต้องมีความถ่อมใจเพราะนั้นเดินในทางพระเจ้าเนี่ยต้องถ่อมใจถ้าเดินในทางพระเจ้าไม่ถ่อมใจนะเดินไม่ได้บอกได้เลยเติบโตไม่ได้เป็นผู้นำเติบโตไม่ได้ถ้าสมมติว่าไม่ถ่อมใจเพราะว่าความไม่ถ่อมใจความเย่อหยิ่งนี้เป็นศัตรูกับพระเจ้านะคะ เพราะฉะนั้นพระเจ้าไม่สามารถ พระเจ้าไม่สามารถอวยพรในชีวิตของคุณได้ คุณไม่สามารถสูงขึ้นไปได้ถ้าคุณไม่ถ่อมใจ คนที่เย่อหยิ่งก็ถูกกดลงมาแต่คนที่โน้มตัวลง ก็จะถูกยกชูขึ้นหลักการของพระเจ้าเป็นงี้สวนกระแสโลกแต่คนในโลกบอกต้องเย่อหยิ่งคนอื่นถึงจะแบบต้องดีต้องเด่นต้องดังอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่การเป็นผู้นำเนี่ยต้องระวังอาจารย์เปาโลเนี่ยดำเนินชีวิตเรื่องที่3คือเรื่องเพศ อันนี้ต้องระวังเลยนะคะเพราะผู้นำหรือว่าคริสเตียนหลายคนล้มมีคริสตจักรบางคริสตจักร ไปกันเป็นคู่ๆเลยค่ะ ผู้หญิงกับชายผลสุดท้ายล้มลงค่ะ ทั้งเป็นเพื่อนทั้งเป็นแฟนหรือว่าอะไรเงี้ยไปกันเป็นคู่ๆเลยคือไม่รู้จักระมัดระวังตัวแล้วคริสตจักรนั้นมันจะมีสง่าราศีไหมพระเจ้าจะอวยพรไหมคะคุณอยู่พระเจ้าจะอวยพรไหมคริสตจักรแบบนั้นน่ะ ผู้หญิงที่สมมติว่าคุณอยู่ผู้หญิงที่เราชอบเนี่ยไปกับผู้ชายเนี่ยบอกว่าไปเป็นเพื่อนสนิทน่ะ คุณอยู่จะเอาไหม ไป2 ต่อ 2กับผู้ชายเนี่ยไปเที่ยวถ่ายรูปนั่งรถไปกับผู้ชายอย่างเงี้ย บอกว่าเป็นเพื่อนสนิทคุณอยู่เอาไหม เขาจะล้มลงทางเพศเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
อืม
เนี่ยเขาจะล้มลงทางเพศเมื่อไหร่ไม่รู้มีอันนี้คือเรื่องจริง
อืม
เป็นเพื่อนสนิทเลยแหละ เขาบอกว่า ตอนนั้นเขามีแฟน
อืม
อันนี้ค่ะเขามีแฟน แล้วแฟนเขาก็ไปรับส่งเพื่อนสนิทของเขา
อืม
ไปผลสุดท้าย มารู้ทีหลัง ล้มลงกันไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
คือเรื่องเพศอะมันเป็นสิ่งที่สำคัญแม้แต่จับมือกันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แล้ว กระตุ้นแตะต้องตัวกันถ้าสมมติว่าคุณยังไม่แต่งงานกันคุณไม่ควรแตะต้องกันคุณไม่ควรที่จะโอบกอดกันแม้ต่อจะเป็นเพื่อนสนิทขนาดไหนหญิงชายไม่ควรเลยภาพพจน์ก็ไม่ดีแล้ว ใช่ไหมเป็นผู้นำคริสตจักรเป็นได้ไหมอย่างเงี้ยไม่ได้คนนับถือไหมนั่งชิดกันแซะแซะแซะอย่างเงี้ยได้ไหมถ้าสมมติว่าคนเป็นผู้นำเนี่ยใช่ไหมไปนั่งแซะผู้หญิงอย่างเงี้ยโอเคไหม ใช่ไหม แม้แต่เรามีคู่แล้วก็เหมือนกันเราก็ไม่ควรที่จะไปนั่งแบบแซะแซะใช่ไหมเราก็ต้องวางตัวที่เหมาะสมไม่ควรที่จะไปไหน2 ต่อ 2ทำไมผู้ใหญ่ถึงกำชับ ต่างประเทศอะเขาทำกันแต่เขาก็ล้ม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 ลง เพราะฉะนั้นเนี่ยสิเนี่ยก็ดูคลิปเกี่ยวกับการวางตัว ระหว่างเพศตรงข้ามด้วยของในคริสตจักรต่างประเทศเขาบอกว่าถ้าคุณไม่ได้สนใจเขาจริงๆอะ คุณไม่ต้องไปเชื่อมสัมพันธ์เขา แม้แต่การพูดคุยทุกวันทุกวันทุกวันนั่นแหละ มันก็เป็นตัวเชื่อมทำให้คุณไอ้นี้แล้วใช่ไหมคะทำให้คุณแล้วเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปเปิดโอกาสให้เขาคุณก็วางตัวให้เหมาะสมกับเขานอกจากคนที่เราชอบเท่านั้นที่เราต้องการอยากจะสานสัมพันธ์เขาเราถึงคุยกันได้ใช่ไหมคะคุยกันได้คุยกับเขาเพื่อทำความรู้จักเขาแต่ว่าถ้าคุณไม่ได้ชอบใครอ่ะ คุณก็ไม่ต้องทั้งผู้หญิงผู้ชายเลย คุณก็วางตัวเหมาะสมกับเขาแล้ว คุณจะไปไหนคุณไม่ควรไปไหนกับเขา2 ต่อ 2คุณต้องไปกันเป็นกลุ่มๆแม้แต่นั่งรถก็เหมือนกันในที่ลับตาคน ใช่ไหมคะมันจะเกิดขึ้นอะไรก็ได้บางทีมารซาตานอาจจะให้เห็นหน้าแฟนของตัวเองก็ได้ใช่ไหม คือ มันเป็นการล่อลวงของแล้วก็ฮอร์โมนเพศด้วยมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่ผู้หญิงผู้ชายอยู่ด้วยกันแล้วฮอร์โมนเพศมันเริ่มขึ้นเกิดขึ้นมาต่อให้คุณหน้าตาขี้เหร่ขนาดไหนคุณก็ล้มลงได้ ใช่ไหมคะเวลาพอมีอารมณ์ฮอร์โมนขึ้นมาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญทำไมผู้นำถึงกำชับไม่ให้แตะต้องเนื้อตัวกันถ้าไม่ได้แต่งงานกันแม้เป็นแฟนกัน แม้ไปรับไปส่งกันก็คือต้องมีคนไปอีกหนึ่งคนเป็น3คนขึ้นไปจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ได้แต่ถ้าสมมติว่าเราไปกับเด็กกับคนชราได้นะ แต่ถ้าสมมติว่าเราไปกับหนุ่มสาวด้วยกันเนี่ยไม่ควรเพราะมันล้มลงหลายคริสตจักรล้มลงล้มลงแล้วอะแล้วคุณไปสอนคนอะแล้วเด็กมันดูเป็นแบบอย่างอะ ใช่ไหมเด็กมันจะทำตามไหม ในเมื่อผู้นำอะยัง ล้มลงเลยใช่ไหม ยังไม่เป็นแบบอย่างเลยแล้วคุณจะไปสอนเขาเขาจะเชื่อคุณไหมคริสตจักรนั้นมันก็เป็นอย่างนั้นแหละใช่ไหมคะ ผู้นำเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละใช่ไหมจะบอกว่าต้องทำอย่างนี้บอกพี่ยังทำเลย เขาก็ทำตามแล้วก็ล้ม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 กันมาแล้วพระเจ้าจะอวยพรคริสตจักรนั้นได้ยังไงล่ะ เพราะฉะนั้นต้องถ่อมใจต้องเรียนรู้กลับใจอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่เราต้องระมัดระวังตัวเพราะฉะนั้นยิ่งระวังตัวเหมาะสมมากขึ้นเท่าไหร่พระเจ้าจะใช้เรามากขึ้น ถ้าเราวางตัวไม่เหมาะสมบางคนบอกว่าทำไมพระเจ้าไม่อวยพรให้มีคู่พระพรสักทีหนึ่งเพราะอะไรอะก็คุณทำตัวยังไงล่ะคุณวางตัวไม่เหมาะสมอะคุณไปกับผู้ชาย2 ต่อ 2อะคุณไปกับผู้หญิง2 ต่อ 2อะใช่ป่ะแล้วใครจะอวยพรคุณล่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพราะฉะนั้นพระเจ้าอ่ะเป็นพระเจ้าที่สัพพัญญูเพราะฉะนั้น อยากจะบอกว่าเดินกับพระเจ้าต้องถ่อมใจ ต้องถ่อมใจและอย่างหนึ่งการที่ทำอย่างนั้นน่ะมันเป็นการที่เอาอารมณ์ความรู้สึกตัวเองความชอบตัวเองนำหน้าไม่ได้ยำเกรงพระเจ้าคนที่ยำเกรงพระเจ้าจะไม่ทำอย่างนั้น เขาจะไม่นำตัวเองเข้าสู่การทดลองทำแบบนั้นคือนำตัวเองเข้าสู่การทดลองไม่ว่าจะเป็น ความโลภอยู่แล้วก็ใกล้เงินใช่ไหมคะเกียรติยศอยู่แล้วก็พาตัวเองเข้าไปในชุมชนแบบนั้นแล้วก็ ตัวเองไม่ระวังเรื่องเพศอีกมันคือการนำท้าทายพระเจ้าพูดง่ายๆคือคุณท้าทายพระเจ้าอ่ะ คนบอกว่ารักพระเจ้าแต่ว่าไม่ได้ยำเกรงพระเจ้าจริง คนที่ยำเกรงพระเจ้าจะไม่ทำจะระมัดระวังตัวเองเพราะว่ารู้ว่ามีสิทธิ์ล้มลงได้เมื่อวันหนึ่งที่เราอ่อนแอวันนี้เราอาจจะเข้มแข็งแต่วันหนึ่งล้มลงมันซาตานก็จะใช้จุดนี้แหละเข้าใจกันไหมคะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่หลายคนนั้น ในคริสเตียนสมัยเนี้ยจะมองข้ามบอกว่าใครๆก็ทำกัน นี่คือค่านิยมของโลกแต่ค่านิยมของพระเจ้าไม่ทำ เพราะฉะนั้นเราต้องยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องแล้วพระเจ้าจะจัดเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราเอเมนไหม ในพันธสัญญาจะได้เหมือนกับอับราฮัมใช่ไหมคะจะได้ เหมือนกับใครคะอิสฮักใช่ไหมคู่อิสฮักที่พระเจ้าจัดเตรียมให้ใช่ไหมเป็นขั้นเป็นตอนถ้าอย่างเงี้ยคุณก็ต้องรับผิดชอบเองคนสุดท้ายไปกับเพื่อนสนิทใช่ไหมแฟนของเพื่อนสนิทอะ ไปล้มลง <laughs> แล้วเสร็จแล้วก็คือก็ไม่ได้แต่งงานกันจะแต่งงานกันแล้วนะก็ไม่สามารถแต่งงานได้ เพราะฉะนั้นเป็นคุณหยูจะแต่งงานอยู่แล้วอะแล้วแฟนไปอย่างเงี้ยกับคนอื่นนะคุณหยูเอาไหมอะ ก็ไม่เอาเขาจะล้มลงกับพระเจ้าเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ใช่ไหมใครจะเอาใครจะเขาจะล้มลงเรื่องล่วงประเวณีเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ใช่ไหม เราก็ไม่ได้แต่งงานกับเขาอยู่ดีใช่ไหมเขาก็ต้องรับผิดชอบคนคนนั้นไป ใช่ไหม อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญบางคนอ่ะไม่ได้ตระหนักตรงนี้ไงประมาทเพราะฉะนั้นคริสเตียนสมัยนี้จึงล้ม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 แล้วบางคริสตจักรนะ ก็ยิ่งดูหมิ่นพระเจ้ามากๆเลยอ่ะ แยกเป็นบอกก็แต่งงานไง ก็ได้ไงก็แต่งงานนะทำพิธีสมรสศักดิ์สิทธิ์ด้วยล้มลงก่อนล่วงประเวณีก่อนแล้วทำพิธีสมรสศักดิ์สิทธิ์ดู หมิ่นพระเจ้าขนาดไหนอ่ะ ใช่ไหมคะแล้วพระเจ้าจะอวยพรชีวิตคู่คุณได้ยังไงล่ะใช่ไหม ถึงแม้คนในแวดวงของคริสตจักรคุณยอมรับแต่คนข้างนอกก็ไม่ยอมรับคุณแล้วชีวิตของคุณก็ไม่ได้เป็นแบบอย่างที่พระเจ้าตั้งใจไว้คุณ ตัดพันธสัญญาของพระองค์ทิ้งเสียแล้วคุณก็เอาตัวคุณตั้งขึ้นมาบางคริสตจักรถึงแบบเละเทะไปหมดเลยอะนะตอนนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราอยากให้มีจุดยืน เราเรียนพระวจนะคำพระเจ้าเรารู้แล้วเนี่ยเรายำเกรงพระเจ้าอ่ะ คนที่รักพระเจ้าจริงอ่ะเขาจะไม่คิดว่าเป็นภาระหนัก คนที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยเขาแล้วเขาจะรู้ว่าสิ่งที่ได้มาจากพระเจ้าคือสิ่งที่คุ้มค่าที่สุด แล้วคุณจะร้องว้าวโอ้โหการจัดเตรียมของพระเจ้ามันเหลือล้นมากเลยนะแต่ว่าการที่เรา เอาตัวเองเข้าไปเป็นศูนย์กลางเนี่ย ใช่ไหมคะเอเมนไหมทีนี้เราต้องวางตัวตัวเองให้เหมาะสมนะคะ ใช่ไหมคะดังนั้นเป็นที่น่านับถือเหมือนอาจารย์เปาโลในทุกๆสิ่งอาจารย์เปาโลสอนทุกอย่างนะ สอนทุกอย่างกับสาวกสอนทุกอย่างกับสมาชิกในเอเฟซัสเพราะฉะนั้นสิก็จะสอนทุกอย่างเช่นเดียวกันไม่มีกักแล้วก็อยากให้ทุกคนไปสอนทุกอย่างกับคนที่ตัวเองดูแลด้วยนะคะต่อไปในอนาคต เนาะ